ปูตินฟันธง กองทัพยูเครนกำลังล่มสลาย วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันนะคะ ธนวัฒน์ วังชากร ก่อนที่จะไปฟังสถานการณ์ล่าสุดกัน อย่าลืมกด subscribe นะคะ เพิ่มคำว่า at ThaiMove ก็มาแล้วค่ะ เพราะข่าวส่วนใหญ่ของ bigwar ย้ายไปอยู่ช่องใหม่ Thai Move Institute ค่ะ ช่วยกันไลฟ์ช่วยกันแชร์หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ มาดูกันว่า วันนี้สนามรบในยุโรปที่ตัวแทนยูเครนเป็นอย่างไร มีกรณีสำคัญเกิดขึ้นที่รัสเซียนะคะ เมื่อรัสเซียเปิดฟอรัม อี อี เอฟ ที่เรียกว่าประธานาธิบดีปูติน กล่าวปราศัยในงาน East Economic Forum สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้จัดครั้งที่ เก้า ชื่อ อี อี เอฟ เป็นชื่อย่อ เขาจัดที่วลาดิวอสต็อกที่ประเทศรัสเซีย งานนี้ฮือฮานะคะ ผู้เข้าร่วมนับร้อย จะว่าไปแล้วก็เหมือนโต๊ะเศรษฐกิจ โต๊ะเศรษฐศาสตร์การเมือง แข่งกับ World Economic Forum ก็ว่าได้ คนที่มาร่วมในงานนี้ ยูเรเซียนเป็นหลัก แต่ก็มาหมดนะคะ นับร้อยประเทศทีเดียว ปูตินพูดเยอะเลย ในงานนี้น่าสนใจ ทั้งเรื่องสถานการณ์ในสนามรบ และก็เรื่องของบริกส์ ปูตินกล่าวสุนทรพจน์นะคะ ใช้เวลานานถึง สี่สิบสี่ นาทีทีเดียว เขาฟาดเปรี้ยงเลย ว่าตะวันตกล้มเหลวในการเอาชนะรัสเซีย ทั้งยูเครนและผู้สนับสนุนในยุโรปกำลังต้องจ่ายเงินเพื่อชดเชยความล้มเหลวของการเจรจาสันติภาพที่อิสตันบูล ปูตินย้ำมาตลอดนะคะ ครั้งนี้ก็ยังกล่าวย้ำอีกว่า รัสเซียกับยูเครนตกลงกันได้แล้ว คราวที่อิสตันบูล แต่ผู้นำอังกฤษออกมาขัดขวาง ขอให้ยูเครนสู้จนคนสุดท้าย เรื่องก็เลยล่วงเลยกันมารบกันมาจนจะสามปีแล้วนะคะ ปูตินระบุว่าการเจรจาสันติภาพที่อิสตันบูลที่ประเทศตุรกีปี สองพันยี่สิบสอง นั้นได้ข้อสรุปเป็นร่างข้อตกลง ที่จะยุติการสู้รบ เคียฟก็เต็มใจที่จะประกาศความเป็นกลางทางทหาร จำกัดจำนวนกองกำลังติดอาวุธของตัวเอง และให้คำมั่นว่าจะไม่เลือกปฏิบัติต่อชาวรัสเซียที่เป็นชาติพันธุ์สลาฟในยูเครน ในทางกลับกันมอสโก จะร่วมมือกับมหาอำนาจชั้นนำอื่นๆเสนอการรับประกันความปลอดภัยของยูเครนด้วย ข้อตกลงนั้นจะเป็นรากฐานสำหรับสันติภาพที่ยั่งยืนในภูมิภาคนี้ แต่มันก็ล้มเหลวไปแล้วนะคะ เพราะ ใครบางคน ประเทศยุโรปบางประเทศ ออกมาหนุนหลังให้เปลี่ยนจุดยืนนั้น สงครามจึงยืดเยื้อมาจนทุกวันนี้ ในการประชุมครั้งนั้น อันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเข้าร่วมด้วยนะคะ เขากล่าวในการประชุมร่วมกับปูตินว่า เขาแน่ใจว่าปัญหาจะจบลงเมื่อมีการเจรจาเริ่มขึ้น และเขาก็เห็นด้วยกับประธานาธิบดีรัสเซียว่าสนธิสัญญาสันติภาพใดๆ ก็จะต้องยึดตามกรอบเกณฑ์ของความยุติธรรม นั่นคือไม่ใช่เอาตามใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำไมการประชุมสันติภาพที่สหรัฐและยูเครนเป็นเจ้าภาพครั้งแรกมันล้มเหลว ก็เพราะเงื่อนไขทุกอย่างเป็นไปตามความเรียกร้องต้องการของสหรัฐและยูเครน แล้วที่สำคัญไม่ให้รัสเซียเข้าร่วม เป็นการประชุมสันติภาพที่ไม่ค่อยปกติ เพราะไม่ให้คู่ขัดแย้งมาร่วม ผลก็คือล้มเหลวนั่นเอง ปูตินอ้างอีกว่าเหตุผลเดียวที่ข้อตกลงล้มเหลวก็คือ ความปรารถนาของชนชั้นนำในสหรัฐและประเทศยุโรปบางประเทศที่ต้องการเอาชนะรัสเซียในเชิงยุทธศาสตร์ นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันในเวลานั้น เขาเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะคะ ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร ยกเลิกข้อตกลงสันติภาพใดๆที่จะทำกับรัสเซีย ความปรารถนาที่จะทำให้รัสเซียคุกเข่าและทำลายล้างรัสเซียมีอิทธิพลต่อการเมืองตะวันตกมานานหลายทศวรรษแล้ว ที่จริงปูตินบอกว่าหลายศตวรรษด้วยซ้ำ และผู้ที่กดดันเคียฟเชื่อว่า พวกเขาจะมีโอกาสทำลายรัสเซียได้ โดยใช้บทบาทของยูเครนนี้ ปูตินชี้ว่าผู้บริหารยูเครนนั้นทำตัวเหมือนมนุษย์ต่างดาวหรือคนต่างชาติ เมื่อพิจารณาถึงต้นทุนที่พวกเขาต้องจ่ายให้กับประเทศ เพื่อปฏิบัติตามคำสั่งของตะวันตก พวกเขาเก็บครอบครัวไว้ในตะวันตก และใช้คำขวัญชาตินิยมหลอกลวงประชาชนตัวเอง แต่ไม่ได้สนใจผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนอย่างแท้จริง ปูตินย้ำอีกว่าการรุกรานของเคียฟในภูมิภาคเคิร์สล้มเหลวแล้วในการบรรลุเป้าหมายและจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง กองทัพยูเครนต้องเผชิญกับการล่มสลายอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ฟันธงเลยนะคะ มีแต่แพ้กับแพ้ กองทัพของรัสเซียได้ทำให้สถานการณ์มีเสถียรภาพขึ้น ขณะนี้ กำลังค่อยๆผลักดันฝ่ายตรงข้ามออกจากพื้นที่ชายแดน ที่สำคัญกว่านั้นก็คือไม่มีการต่อต้านการรุกคืบของเราในดอนบาส ปูตินอธิบายนะคะว่าฝ่ายเคียฟหรือกองกำลังผสมเคียฟก็ตาม ได้ทำให้ตัวเองอ่อนแอลงในแกนหลักของการต่อสู้โดยการย้ายหน่วยที่ค่อนข้างแข็งแกร่งที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีจากดอนบาส ไปสู้รบที่พื้นที่ชายแดนรัสเซียแทน นั่นล่ะค่ะ เป็นเหตุให้พ่ายแพ้ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ ปูตินกล่าวว่ากองทัพรัสเซีย ได้ยึดครองดินแดนในดอนบาสมากขึ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับมอสโก เร็วในอัตราที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ขณะเดียวกันกองทัพยูเครนกำลังสูญเสียทั้งกำลังพลและฮาร์ดแวร์จากตะวันตกที่ได้รับมาอย่างมากเลย ด้วยเหตุนี้เคียฟจึงเสี่ยงต่อการพังทลายของแนวหน้าในแกนที่สำคัญที่สุด อย่างในดอนบาสหรือสี่ภูมิภาคใหญ่ การสูญเสียอาจส่งผลให้กองกำลังติดอาวุธทั้งหมดของยูเครนสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ อันนี้เป็นสิ่งที่รัสเซียมุ่งหวังไว้ก่อนแล้ว นั่นคือ ที่คิดว่าตัวเองเจ๋งอะกลับกลายเป็นตัวเองเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และรัสเซียกลับได้เปรียบอย่างไม่ทันได้คาด แผนการที่จะปลดปล่อยดอนบาส ก้าวหน้าไปเร็วกว่าที่คิด เพราะแผนของยูเครนที่จะไปบุกเคิร์สนั่นแหละ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้ประกาศประเมินนะคะ ว่าทหารยูเครนเสียชีวิตจากการปฏิบัติการที่เคิร์สมากกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย นายแล้ว เฉพาะที่เคิร์สนะคะ ไม่นับภูมิภาคอื่น นอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังระบุอีกว่าเคียฟได้สูญเสียรถถังไป แปดสิบเอ็ด คัน รถหุ้มเกราะอีกหลายสิบคัน รถยนต์หลายร้อยคัน และอาวุธหนักหลายชิ้น อันนี้เฉพาะที่เคิร์สนะคะ ปูตินยืนยันสถิตินั้นบ่งบอกจากข่าวกรองว่าได้รับการยืนยันจากหลายแหล่งข่าว นั่นก็คือเสียเพียบได้ไม่คุ้มเสียอย่างที่สื่อตะวันตกฟันธงไว้จริงๆ สถานการณ์ล่าสุดในฝ่ายของยูเครนและนาโต เซเลนสกี้ออกมาให้สัมภาษณ์ กดดันให้ใครต่อใครไปกล่อมปูตินให้มาร่วมเจรจาสันติภาพรอบสอง ตัวเองเป็นเจ้าภาพใครเขาจะมา แรกบอกว่าอินเดียจะเป็นเจ้าภาพให้ แต่ทางอินเดียออกมาปฏิเสธนะคะ ตอนนี้ออสเตรียเสนอตัวออกมา แต่ประธานาธิบดีปูตินเงียบนะคะ ไม่ตอบรับ เพราะปูตินและทีมงานพูดชัดแล้วว่าไม่คุย ไม่มีเหตุต้องคุย เพราะนาโตและยูเครนเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย และตั้งเป้าทำลายพลเรือน แหล่งพลังงานและไซต์นิวเคลียร์ที่สำคัญของรัสเซียด้วย รัฐบาลชุดเซเลนสกี้ที่จริงแล้ว หมดความชอบธรรม ไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว จะไปทำสัญญาอะไรกับผู้ดำรงอยู่อย่างผิดกฎหมายมันย่อมไร้ค่า อันนี้รัสเซียฟันธงนะคะ ใครจะยอมโดนหลอก มันยิ่งกว่าสัญญามินส์นะคะสนธิสัญญามินส์นี่หลอกให้รัสเซียตายใจ ให้เวลายูเครนเตรียมสะสมอาวุธซะงั้น คนที่ยอมรับเรื่องนี้ว่าตะวันตกหลอกยูเครนหลอกปูตินก็คือ นางแมร์เคิลอดีตนายกรัฐมนตรีเยอรมนี ซึ่งเยอรมนีตอนนี้ก็คือเป็นหัวแรงในการเป็นศัตรู พร้อมลุยกับรัสเซีย ตอนนี้ทั้งยูเครนและนาโตเล่นบทสองหน้าค่ะ ด้านหนึ่งอ้างว่าต้องการให้มีการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครน แต่อีกด้านหนึ่งทั้งสหรัฐและตะวันตก ทุ่มเงิน ทุ่มอาวุธระยะไกลให้เคียฟแบบเต็มเหยียดนะคะ บางประเทศต้องแบ่งอาวุธของตัวเองมาให้ก็ยังทำเลย ด้วยเหตุผลอะไรทำไมรัสเซียจะต้องเจรจา เมื่อเปิดโอกาสแล้วไม่มีใครสนใจใยดี วันนี้ รัสเซียก็เลยเดินหน้าปิดจ็อบปลดปล่อยดอนบัสแบบรัวๆ ส่วนจะยึดถึงเมืองเคียฟหรือไม่ นั่นขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ แต่แนวโน้มคิวต่อไป โอกาสยึดภูมิภาคซูมี คาคอฟ และโอเดสซาเป็นไปได้มากที่สุดค่ะ เพื่อให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย มีโอกาสทำงานเพื่อประเทศชาติ และประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ